สามอาชีพใหม่ที่จะเกิดขึ้นใน Metaverse นะครับ แน่นอนตอนนี้ Metaverse เนี่ยมันก็เป็นกระแสร้อนแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ Metaverse มาเนี่ยมันย่อมเกิดระบบเศรษฐกิจอยู่ในนั้นนะครับ มันย่อมเกิดอาชีพใหม่ๆ และวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสามอาชีพใหม่ที่จะเกิดขึ้นใน Metaverse อาชีพแรกเนี่ยก็จะเป็นอาชีพประเภทรับออกแบบ Workroom นะครับ รับออกแบบห้องสามมิติ รับออกแบบบ้านนะครับ หรือว่าสถานที่ทำงาน หรือว่า co-working space นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเราเนี่ยเข้าไปใน Metaverse นั้นจะต้องมีการจอยกันนะครับระหว่างเพื่อนระหว่างเพื่อนร่วมงานเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ต้องมีสถานที่ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถได้มาเจอกันได้มา meeting กันครับ ได้มาจัดกิจกรรมร่วมกันในโลกเสมือน และถ้าเรามีทักษะในการออกแบบโปรแกรมสามมิติต่างๆเนี่ยเราสามารถจะสร้างเป็น workroom แล้วให้คนมาใช้เพื่อสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งได้เลยครับ และอาชีพที่สองเนี่ยก็อาจจะเป็นการรับออกแบบ Product ในรูปแบบของสามมิตินะแน่นอนว่าเวลาเราเข้าไปใน Metaverse แล้วเนี่ยครับเราอาจจะมีการประชุมกัน แล้วก็มีการ present สินค้า ตัว Product ตัวสินค้าเนี่ยเราสามารถที่จะ convert มาให้เป็นสามมิติได้ เราสามารถที่จะใช้โปรแกรมนะครับในการออกแบบโมเดลสามมิติต่างๆเนี่ยสร้างเป็นสินค้าขึ้นมา เพื่อเอามาใช้ในโลกเสมือนนะเพื่อเอามาเป็นการ present อาจจะเป็นตัวอย่างการใช้สินค้า อาจจะเป็นวิธีการใช้งานต่างๆ ของสินค้าตัวนั้น ซึ่งพอสินค้าของเราเนี่ยมันเป็นสามมิติแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะจับต้องได้หมุนได้ดูมุมนั้นดูมุมนี้ได้นะครับนี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งและอาชีพที่ สาม ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างสินค้า เอ็น เอฟ ที ขึ้นมาขายใน Metaverse นะครับแน่นอนว่าเวลาเราเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนแล้วเนี่ยเราจะต้องมีเสื้อผ้าใส่ถูกไหมฮะเราต้องมีกระเป๋านะครับในการถือหรือว่ามี prop ต่างๆ ในการแต่งตัวให้อวตารนะครับหรือว่า item ต่างๆ ที่เราต้องการใน Metaverse เนี่ยเราสามารถสร้างเป็นสินค้าประเภทที่มีชิ้นเดียวในโลกได้ ประเภทที่มีชิ้นเดียวใน Metaverse นั้นได้นะประเภทที่เราเป็นเจ้าของคนเดียว ซึ่งพอเราสร้างสินค้าออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปขายใน เอ็น เอฟ ที Marketplace ของ Metaverse นั้นๆได้นะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะที่จะเกิดขึ้นใน Metaverse นะและนี่คือ สาม อาชีพใหม่ที่จะเกิดขึ้นใน Metaverse ที่ผมเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ที่ผมจะลงเกี่ยวกับการเข้าไปอยู่ใน Metaverse แล้วก็สร้างรายได้จากในนั้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผมครูโทนี่ สวัสดีครับ